ตอนนี้ผมอยู่ที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัด สถานที่นี้ล่ำลือกันว่าเป็นศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองมายาวนาน และเราได้สัมภาษณ์สุด Xclusive พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นการคุยกันที่ร้อนแรงที่สุด อ๋อ อ๋อ ทำไมต้องเพิ่มอะครับเอาสีหรือว่านั่นครับ
เออผมดูไว้ให้มันเป็นตามที่ผมต้องการเนี่ย
อ๋อ ทำไมทำไมถึงตอนเล็กๆถึงถึงทำอาหารเนี่ย
ทำมา ดูแม่เขาแม่ก็ทำให้กิน เอาเอาเอา เอาผักใส่เอาโคนผักใส่เอาก้านผักใส่ใส่เลยใส่ไปเลย
ใส่ก้านก่อนให้มันสุกก่อนใช่ไหมมันสุกยากกว่าใบใช่ไหม
อ่า อ่า
คะน้าที่ท่านลวกมาก่อนใช่ไหม
ลูกมันนิดเดียวฮะ
ลวกนิดเดียวพอสะดุ้ง แล้วตอนเป็นทหาร
จะทำตอนเย็นๆทำทานเองบ้างทำให้กินลูกน้องกินบ้างแล้วแต่ให้
แล้วแต่เลย
เอา
ผัดกระทะใหญ่นี่ยากกว่ากระทะเล็กใช่ไหม
อ่า
ท่านกะตลอด
อ่า ใส่หมู
ใส่หมูใส่หมู อืม ต้องมีชิมรอบสุดท้ายไหมครับท่าน
ไม่ต้องชิมฮะ ไปชิมเลยชิมกันเลยชิมกันเลยไปทานกันเลย
ให้รู้ซะบ้างให้รู้ซะบ้าง ให้รู้ซะบ้าง
ไป
วันนี้รายการ Xclusive นะครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่มาอยู่กับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐสวัสดีครับ เริ่มต้นขออนุญาตชิมก่อนครับ
ครับ
นี่ อืม อืม สมคำล้ำลือครับท่านเส้นจะเข้มข้นมาก
ครับ
ใช่ไหมครับท่านท่านเน้นเข้มเน้นเข้มข้นที่เส้นเลย
อ่า
ทำไมท่านชอบทำผัดซีอิ๊วหรือคนชอบกินผัดซีอิ๊ว
ผมอยากให้ทุกคนมาทานผัดซีอิ๊วผมเพื่อให้ก้าวความขัดแย้ง เออจะได้กินผมไปแล้วจะได้ไม่ทะเลาะกัน ผัดกะเพราผัดอะไรพวกนี้ผมก็ทำ
อ่า ครับ
ผมก็ทำแต่ก่อนนี้ก็ทำให้ไอ้ทั้งอนุพงษ์ทั้ง
อ่า
ทั้งนั่งทีก็กินผัดกะเพราต้มเนื้ออะไรผมก็ทำให้กิน
สองคนที่ชอบกินอะไรมากที่สุดครับฝีมือท่านจะมาถึงแบบแล้วเรียกร้องก่อนเลย
ก็ไม่ไม่ก็ทานต้มเนื้อทานผัดกะเพราผัดเจียวอะไรพวกนี้ง่ายๆนะครับ
อ๋อเป็นอาหารง่ายๆสมัยสมัยนู้นใช่ไหมครับ
อ่าสมัยเด็กๆสมัยเด็ก
เพราะตอนนั้นอยู่กันสามคนใช่ไหมท่าน
ๆอยู่กันสี่คน
สี่คน
สี่คนนะ
อยู่นอนห้องเดียวกันเลย
นอนห้องเดียวกัน
อืมชีวิตตอนนั้นเป็นไงครับท่านสนุกไหมครับท่าน
ก็ ทำงานเนี่ยนะ
ครับ
ว่าผมก็ ก็เข้ามาทำงานตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็ทำมาตลอด
อืม
ก็ไม่ได้ว่า
อืม
ว่างเว้น
อืม แล้วก็ชีวิตตอนช่วงนั้นก็คือได้มีโอกาสทำอาหารให้ น้องๆสองคน
ผมไปอยู่ลาวผมก็ทำ
อืม
ผมทำขาหมูเลี้ยงเลี้ยงทั้ง ทำผมทำได้หลายอย่างนะ ผมไม่ใช่ทำแต่ผัดซีอิ๊วอย่างเดียว
ครับที่ที่เมนูที่ท่านอ่ะเมนูที่ท่านชอบกินไม่ต้องชอบทำเมนูชอบชอบกินที่ท่านชอบกินอะไรครับ
ความจริงผมก็ชอบไอ้ผัดไทยนะ
ผัดไทยอ่า
ผัดไทยผัดไทยผัดไทยนี่ทำอร่อยยากนะ
ใช่ครับเพราะรสมันมันหลายรสมาก
หลายรส
อืม
ทำคนที่ทำอร่อยผมว่ามันแล้วแต่คนคนชอบไง
อืมเพราะว่าเขาบอกอาหารที่ยากคือพวกยำต้มยำผัดไทยพวกนี้อาหารที่หลายรสใช่ไหม
ใช่
ผมเห็นทำกับข้าวเนี่ยมันมีอันหนึ่งนะท่านคือเขาบอกว่าเวลาทำไอ้พวกเตาจีนอะไรพวกนี้ครับที่ไฟฟู่ศิลปะที่สำคัญที่สุดคือศิลปะการใช้ไฟ
อ่าใช้ไฟ
ใช่ไหมใช่ไหมฮะใช้ไฟว่าอันตรงไหนแรงเมื่อกี้ผมเห็นบางจังหวะท่านก็เริ่มฟู่ไฟแรงขึ้น
ใช่ฮะก็เพราะว่ามันบางบางทีเราก็ต้องใช้ไฟอ่อน
ๆครับ
บางบางทีแต่ว่า ผัดซีอิ๊วเนี่ยจะต้องใช้ไฟแรงบ้างใช้ไฟแรงเป็นส่วนใหญ่เพราะมันจะใช้ความ รวดเร็วนะ
ครับ
แล้วก็ เข้ากันทั้งหมดนะ
แต่ถ้าคั่วไก่นี่จะต้องมีกลิ่นกระทะใช่ไหม
เอากลิ่นกระทะ
อันนี้ไม่ต้อง
ต้องไม่ต้อง
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
ศิลปะการใช้ไฟกับศิลปะการใช้ชีวิตต่างกันไหมครับ
ความจริงผมว่ามันก็มันก็ มันไม่น่ามันจะเหมือนกันนะมันไม่ร้อนไม่หนาวเนี่ยของของใช้ชีวิตเนี่ยมันก็เพลิดเพลินนะ
ครับ
มันถ้ามันเราไม่เครียดไปกับมันก็ไม่ไม่เป็นไร ผมไม่เครียดนะครับผมอยู่เนี่ยผมไม่เครียดอ่ะผม อยู่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองนี่ไม่เครียดอะไรเลย
ครับตอนเป็นทหารกับตอนทำการเมืองอันไหนเครียดกว่ากันครับ
มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ถ้าปกติมันก็เหมือนเหมือนกัน แต่ว่าสถานการณ์จะบีบบังคับเรามากน้อยขนาดไหน นะครับ ถ้าอยู่ เวลาอยู่ในสนามรบเวลายิงกันมันก็เครียดนะ
ครับ
เพราะว่าเราก็ต้องหลบกระสุนหลบอะไรพวกนี้
ครับ
มันก็ธรรมดา
การเมืองต้องหลบกระสุนเยอะไหมท่าน
ไม่ต้อง การเมืองไม่มีอะไรนะ ผมว่าไม่มีอะไรเราไปเรื่อยๆ
ครับ
เราคือเราเราไม่ไปจริงจังกับมันมากนะเราจริงจังกับว่าประชาชนได้อะไรจากการทำการเมืองดีกว่า นะครับ
เหมือนกับความสุขของการทำอาหารความสุขของการทำอาหารนี่คือคนกินใช่ไหมว่าคนกินต้องอร่อย
อร่อยใช่ใช่
อันนั้นคือคือสำคัญที่สุด
ต้องให้ประชาชนได้อะไรจากเราทำ ไม่ใช่ว่าเราทำแล้วไปเราก็สนุกไปของเราไม่ใช่นะ
ครับ
เราทำนี่เราทำเพื่อการเมืองทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชน ทำเพื่อให้ประชาชนเขาได้อยู่ดีกินดีเพื่อมีความสุขขึ้นมากขึ้น นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนละอย่างกัน
เป้าหมายตอนนี้ทำพรรคพลังประชารัฐคือเรื่องนี้เป็นหลัก
ผมต้องทำให้ประชาชนนะ
ครับอืม
ทำให้ประชาชนทำให้ประเทศชาติมันเกิดก้าวความขัดแย้ง
อืม
ทั้งหมดแล้วทำให้คนไทย มีความรู้สึกว่าเป็นหนึ่งเดียวเป็นคนไทยเป็นหนึ่งเดียว
อืม ครับ
ส่วนเป็นเรื่องของความคิดความอ่านนะเป็นเรื่องธรรมดาคนเรามันจะไปคิดเหมือนกันไม่ได้
อืมอืม
ผมต้องการที่จะให้คนไทยเนี่ย มีความรักกันมีความสามัคคีกันมีคือจะทำยังไงให้จะมาช่วยกันว่าให้ประเทศเนี่ยเราเจริญก้าวหน้า
อืม งั้นวกกลับมาเรื่องอาหารนิดนึงครับท่าน ถ้าหมูก้าวความผัดแย้งเนี่ยมีเมนูไหนที่เหมาะสมกับ
นี่เมนูเนี้ย
ผัดซีอิ๊ว
อ่า
ครับอืมแต่คืออย่างน้อยสุดต้องไม่ใช่เกาเหลาใช่ไหมท่าน
พอดี ไม่
ผัดซีอิ๊วเพราะอะไรครับท่าน
อ่า เอามันก็ก็ผมทำให้คนทุกคนทานน่ะ
อ๋อ
คนที่มาก็ใครไม่จะ
ทุกคนทานแล้วมีความสุข
ก็จะมาใครจะมาใครจะมาผมก็ทำให้คิดผมไม่ไม่ได้คิดว่าคนไหนเป็นคนพวกนั้นพวกฝ่ายตรงข้ามผมไม่คิด
อืมอืม
ทุกคนทานได้หมด
ตอนนี้มันขาดอะไรบ้างที่ที่ท่านคิดว่าจะเติมเติมเข้าไปได้
อ๋อ
มันเหมือนมันเหมือนทำครัวท่าน
มัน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 หลายอย่างนะครับเพราะว่าคือประเทศเราเนี่ยเราควรจะเจริญกว่านี้แต่ว่าเราไม่
จะเติมรสอะไรลงไป อืม
ไม่เจริญกว่านี้เพราะเราติดโควิดบ้างเรามาปัญหาเรื่องการสู้ การแบ่งแยกฝ่ายมัน
อ่า
เสื้อสีอะไรเงี้ย
ครับ
มันทำให้การเจริญเติบโตของประเทศล่าช้านะ
อืม
ไม่เหมือนประเทศเพื่อนบ้านเขานะเขามาที่หลังเราแต่เขาก็เจริญกว่าเราเขาเจริญขึ้นเจริญเจริญขึ้นแต่ไม่ใช่เจริญกว่านะครับเจริญไปกว่าความก้าวหน้าซึ่งเราควรจะเจริญมากกว่านี้
ครับ ครับ อืม อืม
ถ้าเราไม่มีความขัดแย้งกัน
อืมท่านคิดว่าปมความขัดแย้งใหญ่ตอนนี้มันคืออะไรครับท่าน
คือผมไม่ไม่รู้อ่ะ
ถ้าดูจากถ้าดูจากจดหมายท่านก็เหมือนกับว่ามันมีท่านเหมือนกับมองประวัติศาสตร์ทั้งหมด
อ่า
แล้วก็เห็นว่ามันจะมีกลุ่มอยู่สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่ที่แบบท่านท่านท่านใช้คำว่าในอนุรักษ์ใช่ไหมครับเออแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มเสรีประชาธิปไตยแล้วมันจะวนเวียนวัฏจักรไปเรื่อยๆ
อ่า ความจริงแล้วกลุ่มไหนก็เหมือนกันนะนะคนไทยด้วยกัน
มันก็คนไทยอืม
คนไทยด้วยมันไม่ใช่
เพราะท่านอยู่ตั้งแต่ลัทธิอีกความขัดแย้งเรื่องคอมมิวนิสต์ใช่ไหมครับ
เออเออเออ
ใช่ไหมครับ
มันมันเป็นเรื่องของลัทธิเป็นเรื่องของลัทธิว่าเขามีความเชื่อว่าเขาจะต้องเจริญ
ครับ
เหมือนอย่างโทษที่เขาทำไปแล้วเขาจะเจริญของเราก็มีความเชื่อว่าถ้าปฏิบัติแบบนี้จะต้องเจริญ
อืม ครับ
นะมันมันก็คือผมก็อยากที่จะให้ทั้งสองคนเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยมารวมกันว่าเป็นคนไทย
อืม
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เธอมาร่วมกันเอามาคิดมาเป็นรัฐธรรมนูญของประเทศมาแก้ไขปัญหาโดยอยู่ร่วมกันโดยใช้กฎหมายเดียวกัน
อืม อื
เพื่อมันจะได้มีความเสมอภาคร่วมกัน
ม รัฐธรรมนูญนี่ท่านหมายความว่าจริงๆแล้วนี่ก็คือว่าท่านเห็นด้วยว่าควรจะมีการแก้ไขใหม่ไหมครับหรือว่า
ไอ้อันนี้เรื่องเรื่องแก้ไขนี่ผมไม่พูด
ไม่ไม่โอเค
ผมไม่พูดเพราะว่าเป็นเรื่องของสภา
ครับ
เป็นเรื่องของสภาเขาจะ
ครับ
ว่าเขาจะแก้หรือไม่แก้เป็นเรื่องของของสภาที่จะต้องมาช่วยกัน มาช่วยกันคิดมาช่วยกันทำว่าอะไรที่เราควรจะแก้อะไรที่ไม่ควรแก้
อืม
อะไรคือต้องดูอะฮะ
ตอนนี้เริ่มหาเสียงเลือกตั้งเรื่อยๆเหนื่อยไหมครับท่าน
ผมหามาปีกว่านะคงไม่ใช่ผมไปออกต่างจังหวัดแล้วไม่ได้หาเสียงไปตรวจงานไปดูงานแล้วมีประชาชนมารับอะไรเนี่ยก็
ครับ
ผมไปมาเจ็ดสิบหกจังหวัดแล้วนะ
จริงป่ะท่านเจ็ดสิบหกจังหวัดแล้วเหรอ โอ้
ผมไปมาทั่วประเทศแล้ว
ประทับใจที่ไหนที่สุด มีภาพไหนที่ท่านเราท่านท่านไปแล้วรู้สึกประทับใจ
คือมัน แต่ละจังหวัดก็มีการพัฒนาของจังหวัดนะครับ
ครับ
แต่ที่ผมได้ อย่างผมจะไปเชียงรายวันนี้ อ่างเก็บน้ำแม่ตาช้างเนี่ยเขารอกันมาสามสิบกว่าปีซ่งก็มาสำเร็จสมัยผม
คึรับ
ผมทำให้สามสิบปีที่สามารถทำได้
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เก็บเก็บน้ำแล้วก็จะช่วยให้คนเนี่ยได้สามารถใช้น้ำได้ตลอดไป
ครับ
นะครับอ่างเก็บน้ำวังวังตะโนดอะไรนะเพราะมันทั่วประเทศนะฮะมันทำเนี่ยทำไปทั่วประเทศ
ครับ ผมผมสังเกตอยู่เรื่องหนึ่งครับท่านคือคนที่มีอำนาจแต่ละคนเนี่ยบางคนมีอำนาจก็มีอำนาจแต่บางคนมีอำนาจแล้วมีบารมี ที่ผมเห็นนั่นหนึ่งคือคนผู้ใหญ่อย่างท่านเนี่ยท่านต้องยอมรับว่าท่านจากผบทบมีช่วงว่างที่ท่านไม่มีไม่มีอำนาจทางการเมืองอะไรแต่ท่านก็ยังมีคนเข้ามาอยู่เรื่อยๆอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนเข้าหาท่านได้เยอะมากตลอดแม้ว่าวันที่ท่านไม่มีอำนาจทางการเมือง
แล้วผมผมผมเป็นคนที่ friendly มั้งผม friendly นะครับแล้วก็เป็นคนให้อะผมให้ทุกคนเนี่ยนะครับ
ครับ
ใครจะมาขออะไรผมก็ให้ผมเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้นะไม่เป็นผู้รับผู้รับนะครับ
นี่ อืม ครับ
เอ่อผมเกิดมาเนี่ยผมให้ทุกคนน่ะลูกน้องผมอยู่กับผมเนี่ยจะได้อะไรจากผมทุกคนน่ะ
อืม อื
เอาผมพูดได้เลยครับ
ม ครับ
เอ่อแล้วก็คนทุกคนที่มาขอร้องผมถ้าผมช่วยได้ภายใต้กฎหมายที่มีอยู่ผมก็ช่วย
อืม
เพราะเขาเดือดร้อน
อืม
นะครับ
เพราะผมเห็นท่านมีคนที่ใกล้ชิดต่างๆเนี่ยหลายแวดวงมากไม่ใช่เพียงแค่ทหารเฉยๆมันมีทั้งนักธุรกิจมีทั้งชาวบ้านทั่วๆไปมีทั้งอื่นๆเต็มไปหมดเลย
ใช่ เออ ฮะ
ครับ เพราะว่าตรงนี้
ครับ
ตรงนี้เรื่องการให้ของท่าน
ตอนนั้นผมให้มาตลอด
อืมจนถึงวันนี้
ทุกวันนี้
การเมืองในฝันของท่านคืออะไรครับตอนนี้
ผมก็อยากให้ประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้ามีความเชื่อแล้วผมจะได้ส่งต่อให้คนรุ่นหลังต่อไปนะครับ
ครับ
ผมไม่ได้มาทำไว้ตั้งโอ้โหจนทั้งผมตายผมทำปีสองปีอะไรถ้าเรียบร้อยดีก็จะ ส่งต่อให้
ครับ
ให้คนรุ่นหลังเพื่อที่คนรุ่นหลังจะได้มาพัฒนาประเทศ
อืม ได้ครับขอบพระคุณท่านมากครับครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
น่าเสียดายที่วันนี้เราได้คุยแต่เรื่องเบาๆตามข้อตกลงกับทีมงานพลเอกประวิตรแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือ แม้พลเอกประวิตรจะเป็นคนชอบทำอาหารทำได้หลายอย่าง แต่เมนูที่ชอบที่สุดกลับเป็นเมนูที่เรียบง่ายที่สุดอย่างผัดซีอิ๊วบางทีความเรียบง่ายนี้อาจเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ลุงป้อมเปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่คงบารมีทั้งวันที่มีอำนาจและไม่มีอำนาจทั้งในกลุ่มสสและสว และทำให้ลุงป้อมน่าจะเป็นบุคคลหนึ่งที่มีบทบาทสูงมากหลังการเลือกตั้งครั้งนี้ สวัสดีครับ